อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะอยากจะขอแนะนำของฝากของทานเล่นเป็นของขวัญนะคะคนรับถูกใจเอามาทานเล่นก็รู้สึกว่ามันถูกปากมากเพราะมันไม่หวานจนเกินไปถ้านึกถึงนมแล้วก็จะนึกถึงนมฮอกไกโดอันนี้เขาใช้นมฮอกไกโดเลยช็อกโกแลตก็ต้องเบลเยียมมัทฉะก็ต้องญี่ปุ่นสตรอเบอรี่อย่างนี้มันม่วงอย่างนี้วาฟเฟิลกรอบมากที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะคะคุณติดต่อไปเลยไม่ต้องไปที่ห้าง HokiHoki วาฟเฟิลกรอบทุกอย่างส่งฟรีหมดเลยนะจ๊ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดจ้ะ เรามาคุยกับคุณบุญประเสริฐผู้พันพี่เสริฐสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่าให้เราฟังหน่อยผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างแล้วมันพิเศษยังไง
ที่มาของ HokiHoki นะครับก็คือทางครอบครัวเองเนี่ยหลงรักการไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับ
ค่ะ อื
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เราซื้อของจนเกือบตกเครื่องบินนะฮะก็เลยคิดว่าเราอยากทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีมาตรฐานเท่ากับญี่ปุ่น
ม
แล้วก็ packaging สวยงามนะครับแต่ราคาคนไทย
อืม อืมค่ะ และผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรจ๊ะ
ก็เป็นวัฟเฟิลกรอบสูตรฮอกไกโดนะครับแป้งสูตรลับเฉพาะของ HokiHoki เลยนะครับแล้วก็ผสมผสานระหว่างนมฮอกไกโดแล้วมีทั้งหมด
ค่ะ อืม
หก รสชาติด้วยกันคุณหลีครับก็จะเป็น
ค่ะ
original นะครับจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะครับจะหวานน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นฮอกไกโด
ค่ะ ค่ะ
milk chocolate
ค่ะ
นะครับแล้วก็ dark chocolate นะครับ
ค่ะ
purple sweet potato chocolate มันม่วงเรานำเข้าจากญี่ปุ่นเลยแล้วก็มัทฉะช็อกโกแลตก็นำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็สุดท้ายสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตครับ
ค่ะ คือสะดวกสบายมากเลยนี่แล้วก็ทานกับน้ำชาร้อนๆนะคะอันนี้สบายเลย
แล้วสามารถเก็บได้ถึง หก เดือน เพราะเราเก็บใน packaging ที่มีคุณภาพนะครับ
เหมาะไหมล่ะสำหรับเป็นของฝากคุณจะแบบ individual กล่องเดียวคิคุอาโนเนะเลยไหมจ๊ะนี่มีทั้งสี่กระปุกหกกระปุกราคาคนไทยและรสชาติเหมือนคุณไปญี่ปุ่นเลย
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงครับคุณหลีครับเราก็จะมีการ์ดอย่างเงี้ยมีถึงสิบเอ็ด
รีบซื้อเลย อืมอืม ค่ะ
รูปแบบนะครับ
คือเทศกาลอะไร HokiHoki มีหมดเลยช่องทางการติดต่อจะสั่งวาฟเฟิลกรอบ HokiHoki สั่งยังไง
อ๋อครับก็จะมีทาง Facebook นะครับแค่คีย์ไปว่า HokiHoki นะครับ
ค่ะอย่างอื่น
ถ้าเป็น ไอ จี ก็ HokiHoki underscore นะครับ
ค่ะ
Official ครับถ้าเป็น ไลน์ แอดก็แอดข้างหน้านะครับแล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์นะครับไอ
ค่ะ ค่ะ
คิว เอ็กซ์
อืม
แอล ดับเบิลยู ครับ
อ้าวแล้วถ้าเบอร์โทรศัพท์ล่ะ
อ๋อเบอร์โทรนี่ติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด หก นะครับ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ครับ
คุณจะได้ของอร่อยๆไปถึงบ้านเลยพิเศษยิ่งกว่านั้นอีกนี่
เข้าไปในเพจของ HokiHoki นะครับแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ คุณอยากให้ใครเพราะอะไรพอโดนใจปั๊บคุณจะได้รับทันทีแบบนี้ในกล่องหกกระป๋องฟรีสิบท่านเลยนะจ๊ะ
ตามสโลแกนนะครับ Snack for the one you love นะครับขนมสำหรับคนที่คุณรักครับ
วันนี้เลยต้องขอการันตีให้ HokiHoki วัฟเฟิลหลากหลายรสชาติกรอบหอมอร่อยหรีดการันตีให้เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยของ HokiHoki กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ Facebook HokiHoki ไอ จี HokiHoki Official ไลน์ แอท เจ็ดสี่ศูนย์ ไอ คิว เอ็กซ์ แอล ดับเบิลยู เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับ HokiHoki คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ